ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะกบนะครับ ก็เดี๋ยวมาแนะนำวิธีผสมเหยื่อ สูตรปลาซ้งนะครับ เป็นปลาจีนหัวโตนะครับ หรือปลาซ้งนะครับ สูตรนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่ใช้ตกหัวโตได้ผลนะครับ หรือปลาจีนนะครับปลาจีนหัวพันหัวโตนะครับ หรือเรียกเป็นทางการก็คือปลาซ้งนะครับ ค่อนข้างจะได้ผลดีนะครับ สูตรนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่เป็นส่วนผสมนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับส่วนผสมนะครับ ก็จะมีตัวแรกก็คือไผ่เขียวนะครับ ไผ่เขียวมะพร้าวนะครับ อันนี้ก็เป็นไผ่เขียวธรรมดานะครับ แล้วก็มีรากมะขวิดนะครับ หรือมะขวิดก็ได้นะครับ หรือใครไม่มีมะขวิดก็ใช้ชิปก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นแยมโลนะครับ ขอบขนมปังนะครับ อันนี้ขอบขนมปังแล้วก็มีมะพร้าวคั่วนะครับ กากมะพร้าวคั่วนะครับ ผมใช้ หัวเชื้อกลิ่นใบเตยครีมเป็นตัวแต่งกลิ่นนะครับ แล้วก็กะทินะครับ กะทินี่เป็นกะทิกล่องก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นกะทิ คั้นก็ได้นะครับ แล้วก็มาเคี่ยวให้แตกมันนะครับ ก็จะได้ผลดีนะครับ ตอนนี้นะครับ ส่วนผสมทั้งหมด ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการเค้าเหยื่อนะครับ ว่าเค้ายังไงแล้วปลาจะกินดีนะครับ เดี๋ยวจะให้โปรยุเป็นคนเค้านะครับเดี๋ยวครับผม ส่วนผสมโดยรวมนะครับ ประมาณนี้นะครับ บันทึกก่อน เริ่มนะครับ เริ่มการผสมนะครับ จะให้โปรยุเป็นคนผสมนะครับวันนี้ อันแรกเราก็ใส่แยมโลไปก่อนนะครับ ตัดแยมโลใส่ แยมโลนี้ประมาณ 1 กิโลนะครับ ที่ผมใช้ ถุงละประมาณ1 กิโล ใส่แยมโลไปแล้วก็เริ่มเคล้าให้แยมโลแตกละเอียดนะครับ ใช้2มือมันจะละเอียดไวนะครับ 2มือขยี้ขยี้ ขยี้ขยี้ไปเลยครับ ให้มันละเอียดเป็นฝุ่นเลยนะครับ ขยี้ขยี้ นี่นะครับ ให้แยมโลเป็นฝุ่นนะครับ นี่โลเป็นฝุ่น จับมาตอนแรกมันจะเป็นก้อนๆนะครับเอามายี่ให้มันเป็นฝุ่น โอเคครับประมาณนี้นะครับ เริ่มเป็นฝุ่นก็พอนะครับ ปลาซ้งจะไม่กินเหยื่อนวดดีเท่ากับเหยื่อที่เป็นร่วนๆนะครับผมจะนวดเป็นร่วนๆนะครับวันนี้ เฉพาะปลาซ้งนะครับ ครับต่อไปเราก็ใส่มะขวิดนะครับ สับมะขวิดใส่นะครับ1ถุงนะครับมะขวิดประมาณ ครึ่งกิโลนะครับ ถุงนึงประมาณครึ่งกิโล เดี๋ยวผมสูตรนี้ผมจะใส่มะขวิด ถุงครึ่ง อยู่ในถังครึ่งถุง ผมใส่ ประมาณเกือบครึ่งนะ เกือบถุงครึ่งนะครับ ใส่มะขวิดไป ประมาณโลกับ4ขีดประมาณนี้นะครับ กะเอาก็ได้ครับคร่าวๆแต่ผมใช้ประมาณนี้ถุงประมาณเกือบถุงครึ่งนะครับ ประมาณโล4ขีด แล้วก็เคล้า ยำโลกับ มะขวิดให้เข้ากันอีกทีนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคครับ เราก็ใส่ไผ่เขียวนะครับ ไผ่เขียวมะพร้าว1ถุงไผ่เขียว ธรรมดาอีก2ถุงนะครับ อันนี้คือผสมตกประมาณ2คันนะครับ ถ้าเราตก2คันก็ใช้เหยื่อประมาณนี้จะพอดีนะครับวันหนึ่งถ้าปลาเข้าดีก็พอนะครับถ้าปลาเข้าน้อยเข้าเหยื่อไม่ค่อยดีก็ เนื้ออากาศไม่ดีเกี่ยวกับการกินอะไรพวกนี้ก็มันก็จะเหลือนะครับก็เก็บไว้ใช้ได้วันหลังนะครับ ใส่หมดเลยครับ3ถุงเลย เดี๋ยวค่อยเข้าทีเดียว มาปิดไผ่เขียว3ถุงนะครับ มีไผ่เขียวมะพร้าว1ถุงไผ่เขียวธรรมดา2ถุงนะครับ แล้วก็เคล้านะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ อันนี้จะเน้นเป็นปลาซ้งนะครับ หรือปลาจีนหัวโตนะครับที่เขาเรียกกันตามบ่อ โอเคครับประมาณนี้นะครับเขาพอเข้ากันนะครับ แล้วเราก็ใส่ขอบขนมปังนะครับ ขอบขนมปัง2กิโลนะครับ จะได้ปริมาณเหยื่อเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ อันนี้ใส่ให้หมดนะครับใส่ให้หมดใส่ให้หมด โอเค เข้าให้เข้ากันครับ นี่นะครับ สีเหยื่อจะออกเป็นสีออกเขียวแล้วก็ค้ำๆนะครับ ค้ำจากมะขวิดนะครับ กลิ่นก็จะออกหอม มะขวิดนิดหน่อย เหยื่อสูตรนี้ถ้ามียี่สกยี่สกก็กินด้วยนะครับยี่สกกระเพียนจะกินดีเหมือนกันแต่เราจะเน้นเป็นจีนหัวโตนะครับ ผลพลอยได้ก็คือปลาเก็ดทั่วไปก็กินนะครับ มันไม่ได้กินเฉพาะปลาจีน ยี่สก ปลาตะเพียนอะไรก็ แต่ได้ผลเดียวการตกทุ่นลอยนะครับ ต้องใช้ทุ่นลอยเดี๋ยวผมจะไปเทส ที่บ่อให้รับชมผลงานกันอีกทีนะครับ สูตรนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการผสมนะครับ อันนี้ต้องเข้ากันหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นการเข้า ส่วนผสมกับ สุดท้ายแล้วนะครับ เอาโอเคครับใส่มะพร้าวคั่วครับ กากมะพร้าวคั่วครับ กะเอาแล้วครับเพื่อนใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่นะครับอันนี้จะใส่มากเกินไปเหยื่อมันจะร่วน มันทำให้เหยื่อแตกตัวเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีกลิ่นมีอะไรนะครับ มันช่วยให้เหยื่อแตกตัวแล้วก็โรยแล้วก็ลอยฟุ้งๆนะครับ มันก็ปลาจะเห็นไวนะครับ เราให้เข้ากันเลยครับตัวนี้ คนข้างล่างขึ้นมาหน่อยครับ ใต้กระมัง นี่สีเหยื่อก็จะออกสีเขียวโทนเขียวอ่อนๆนะครับ แล้วก็ ค้ำๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราใส่กะทิลงไปนี่ มันก็จะออกสีเข้มขึ้นนะครับ โอเคประมาณนี้ครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำหัวเชื้อก่อนนะครับ เอาแก้วมาตักที่ใส่ สัก2กระบวยนะครับ ตักเอาลงมาในเอาวางในหม้อเอาในหม้อนะครับ มันก็จะไม่หกลงพื้น ประมาณนี้นะครับ 2-3 กระบวยก็ได้ครับจะได้คนง่ายๆประมาณนี้3กระบวยพอครับผม กะทิ3กระบวยแล้วก็เทหัวเชื้อสูตร ใบเตยครีมนะครับลงไป เปิดแล้วก็เทลงไปเลยครับ ต้องระวังกะทิหกนะครับ
โอ้ย ไม่ได
โกยุมาเดี๋ยวเปิดให้
ไม่ได้
อ๋อเกียวเสีย โอเคหัวเชื้อลงไปหมดเลยนะครับ กระทอกกระทอกไปหมดเลยแล้วก็ ก้นขวดก็เอากะทิกรอกมาหน่อยแล้วก็เขย่าเขย่า เอากะทิกรอกใส่หน่อยก็ได้ครับ กรอกใส่ในขวดก็ได้ไม่หก ให้พอมีน้ำเขย่าได้ เขย่าเขย่าระวังชนแก้วล้มนะครับ ระวังแก้วล้มนะครับ โอเคคน หัวเชื้อกับกะทิให้เข้ากันนะครับ โอเคเสร็จแล้วแยกไว้ก่อนครับ แยกไว้ไกลๆนะครับเดี๋ยวหกนะ เอาไม่ต้องเอาใส่จานก็ได้ครับเดี๋ยวมันจะล้ม นี่ก็เอากะทิใส่ ทีละ2กระบวย3กระบวยครับ ถ้าใส่เยอะ ระวังหก ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเละเกินไปนะครับเหยื่อต้องให้ร่วนๆนะครับไม่ถึงกับเละนะครับ เพราะเราจะไม่นวดเหยื่อ ค่อยๆใส่กะทิแล้วก็เคล้าไปนะครับ สัก2กระบวยครับแล้วก็เคล้าก่อน โอเค นี่ตัวนี้ก็เคล้าไม่ต้องนวดนะครับเคล้าเอานะครับโกยๆเหมือนกับตอนผสมนะครับ ใช้อย่างนี้นะครับใช้เคล้าๆเอานะครับ เดี๋ยวมันจะโดน กะทิดูดซึมเข้าไปในตัวในเนื้อขนมปังนะครับ เคล้าๆเคล้าๆให้มันทั่วๆคนๆไปเรื่อยๆครับ ปลาซ้งนะครับเราจะไม่เคล้า เราจะให้เหยื่อเนี่ยโปรยลงเป็นเม็ดๆนะครับ เหยื่อที่หลุดลงมันจะเป็นเม็ดใหญ่ๆ มันจะไม่เป็นฝุ่นละอองนะครับ หรือเป็นละอองก็เป็นละอองหนาๆเลยนะครับ เอาเขาคนๆรอบๆกระมังให้มันลงมาด้วยครับ ขอบรอบๆกระมังที่ขอบ เดี๋ยวผมจะเป็นคนเช็คว่าประมาณไหนนะครับ ใส่กะทิเพิ่มอีกครับ ดีก็4กระบวย จนออก ถ้าเราจับแล้วรู้สึกว่ามันออกนิ่มมือนะครับนิ่มมือหน่อยๆครับไม่แห้งเกินไปนะครับ พอเบอร์นี้ก็พอก่อน เข้าใหม่ครับ เดี๋ยวพอเราหมักทิ้งไว้สัก 2-3 วันเนี่ยความชื้นมันก็จะเริ่มออกมา มันก็จะจับตัวนิ่ม เวลาปั้นก็จะปั้นกดไปเลยครับกดไปกับตะกร้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวพอเหยื่อมันเริ่มแตกตัวเนี่ยมันก็จะหล่นออกมาเป็นชิ้นเล็กๆนะครับหรือเป็นละอองหนาๆปลาส้มมันจะชอบกินเหยื่อที่เป็นชิ้นๆมันดูดปากมันใหญ่ครับมันชอบดูดเหยื่อที่เป็นละอองใหญ่ๆหรือเหยื่อที่เป็นชิ้นเนี่ยมันจะเข้าดีกว่าที่เป็น ไอเหยื่อนวดนะครับเหยื่อนวดก็กินนะครับแต่ว่า ผมสังเกตว่ามันจะชอบกินเหยื่อที่เป็นละอองใหญ่ๆมากกว่า เอาให้เข้ากันนะครับ โรยข้างล่างขึ้นมาหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะเช็คเหยื่ออีกรอบนะครับ โอเคนะครับได้ละ พอดีละ ตอนนี้ก็เอาหัวเชื้อเทใส่เลยครับ เพราะว่ามันเริ่มชื้นแล้วเดี๋ยวใส่หัวเชื้อไปมันจะพอดี ไม่ต้องหมดก็ได้ครับใส่ครึ่งนึงก่อน เดี๋ยวมันจะเละเกินไปโรยๆไปให้ทั่วเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวหน้างานเนี่ยไอ้หัวเชื้อตัวนี้ก็เอาไปใช้หน้างานได้อีกนะครับถ้ามันแห้งเกินไปเราก็พอเดี๋ยวเราจะใส่ขวดเก็บไว้นะครับเอาไปใช้หน้างานได้อีกตอนเราตก เขาเลยครับอันนี้ก็พอละ ประมาณนี้การผสมเหยื่อปลาส้ง เขาให้เหมือนเดิมเหมือนกันครับให้เข้ากันหัวเชื้อเข้ากันทั่ว เหยื่อจะไม่เป็นเหยื่อนวดเหยื่อจะเป็นเหยื่อออกร่วนแล้วก็นิ่มนะครับ ตัวนี้จะวางคู่จำหน่ายคู่ที่บ่อบึงสำราญเหมือนกันนะครับ ราคาเดียวกันเลยนะครับกับเหยื่อนวดเป็นปลาจีนปลาเล่งนะครับ ปลาเหยื่อปลาเล่งปลาหัวโตก็กินนะครับปลาซกก็กินเหมือนกันแต่ว่าผมอยากให้มันเข้าดีปลาหัวโตเข้าดี ก็ต้องทำเหยื่อสูตรนี้ออกมาอีกสูตรนึงนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่3นะครับที่ออกล้วนๆสำหรับปลาส้ง ถ้าเพื่อนๆอยากดูสูตรทำปลาเล่งหรือปลาเล่งมี2สูตรนะครับก็ย้อนไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆของผมได้นะครับ ซึ่งทำไว้หมดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรที่3ที่ทำมาสำหรับปลาซ้งนะครับ เดี๋ยวผมเช็คเหยื่อก่อนนะครับ โอเคเหยื่อนิ่มเหยื่อนิ่มพอดีแล้วก็ร่วน เนี่ยเหยื่อนิ่มแต่ร่วนนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ ต้องขอขอบคุณโปรยุด้วยนะครับที่มา เป็นพรีเซนเตอร์ ในการผสมเหยื่อให้นะครับ เดี๋ยวเราไปชม การ test กันอีกทีนะครับที่บ่อบึงสำราญนะครับว่าปลาซ้งจะเข้าดี ได้ผลดีแค่ไหนนะครับ ซึ่งปลาซ้งที่บ่อบึงสำราญตอนนี้ตัวกำลังสวยนะครับโลกว่าหมดแล้วนะครับ โลครึ่งก็มีนะครับโล1โล2โลครึ่ง ไซส์กำลังทำปลาส้มสวยๆโอเคครับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับกับเหยื่อ สูตรปลาจีนสูตรที่3นะครับเป็นเหยื่อสำหรับปลาซ้งนะครับ มันไม่ได้กินเฉพาะปลาซ้งนะครับปลายี่สกปลาตะเพียนหรือปลาเล่งก็กินนะครับเพราะผมมาไปลองเอาไปตกมาแล้วรอบนึงนะครับ อันนี้ผมก็เลยเอามาเผยแพร่ให้เพื่อนๆนะครับสำหรับมือใหม่ หรือใครอยากทำลองตกเองก็ทำได้นะครับ โอเคครับผม ลาไปก่อนครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เพื่อ นักตกปลามือใหม่นะครับเอาไปใช้ให้มีประโยชน์นะครับได้ปลาไปทำกับข้าวกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ สวยงามเลย
ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาดูก่อน
เดี๋ยว
โอ้ ตัวใหญ่แล้วนี่หว่า
ไอ้ตัวนี้มันตัวใหญ่อยู่แล้ว
เอาเหรอ หมายถึงอะไร
โตอะ
อ๋อ ไหน เราดูดิโอ้ เบ้อเร่อเลย
โตมันตัวใหญ่อยู่
โอ้
ยอดตัวแรกครับ หมานแน่วันนี้ ไปโอเค